สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนผู้รักอัตราผลตอบแทน แบบ ยั่งยืนแล้วก็นะครับ มีความใจเย็นนะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ได้ของหุ้นตัวนี้เข้ามานะครับ DRT ผลิตภัณฑ์ตราเพชรนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับรู้สึกขอบคุณตลาด ขอบคุณกำไรเท่าที่ตลาดมอบให้โดยการที่เราให้สติปัญญาในหุ้นของเราทำหน้าที่ไป เราก็แค่อดทนรอนะครับ รอให้ถึงราคา ที่เราตีกรอบไว้ว่าเราจะซื้อแล้วก็รอให้นะครับผู้บริหารสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับบริษัทแล้วก็ จ่ายปันผลออกมานะครับ เป็นผลตอบแทน ส่วนต่างราคาที่เป็นกำไรในอนาคตนั้นเป็นผลพลอยได้นะครับเราคล้ายๆกับ การซื้อประกัน ยี่สิบ ปีอย่างเงี้ยนะครับอัตราผลตอบแทนน้อยนิดนะครับ เรา นะครับลงทุนในหุ้นที่ปัจจัยพื้นฐานดีเนี่ยเรามีความได้เปรียบในเชิงของการที่ให้สติปัญญานะผลิดอกออกผลนะครับอันนี้เรานะครับ ใช้ mindset แบบ คนที่เป็นนักลงทุนจริงๆนะครับโดยที่เรานะครับอาศัยความรู้เรื่องของงบการเงินเรื่องของการวิเคราะห์ผู้บริหารนะครับวิเคราะห์เรื่องของความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันเข้ามาช่วยนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับมานำเสนอนะครับพิจารณาหุ้นนะครับที่ อยู่ใน กรอบของความน่าสนใจนะครับเราไปดูในหุ้นตัวนี้กันนะครับก็คือหุ้น DRT นะครับผลิตภัณฑ์ตราเพชรนะครับ จำกัดมหาชนเนี่ยนะครับราคาปิดตลาดนะครับ ที่ผ่านมาก็อยู่ที่ สี่บาทเจ็ดสิบหก นะครับ ก็หวังว่านะครับการที่เพื่อนๆนะครับรับฟังพิจารณาด้วยตนเองให้ดีนะครับหมายความว่านะครับอย่าเชื่อผมโดยส่วนเดียวนะครับให้ เชื่อตัวเองนะครับเชื่อมั่นตัวเองแล้วก็พิจารณาตัดสินใจนะครับเราคิดเป็นอยู่แล้วเราลงมือเป็นนะครับหุ้นตัวนี้นะครับอยู่ในหมวดไหนกลุ่มไหนนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมก็อสังหาริมทรัพย์และการก่อสร้างนะครับ หมวดธุรกิจเป็นวัสดุก่อสร้างราคาพาหนึ่งบาทนะครับจากห้าบาทนะครับแตกพามาเป็นหนึ่งบาทอย่างนี้นะครับ อันนี้นโยบายการจ่ายปันผลก็ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบของกำไรสุทธินะครับหุ้นตัวนี้มีความน่ารักตรงที่ จ่ายปันผลนะครับจ่ายปันผล ดี ไอ วาย นะครับ ดี พี เอส ต่อหุ้นนะครับ จ่ายปันผลต่อหุ้นนะครับเปอร์เซ็นต์การจ่ายปันผลนะครับก็อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปต่อปีนะครับแล้วก็ในส่วนของ ดี พี เอส จ่ายปันผลก็ปีละสองครั้งนะครับปีละสองครั้งอันนี้ก็ประกอบการตัดสินใจพิจารณาของเราว่าไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบนะผู้บริหารมีเครดิตน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับพูดได้ทำจริงไหมอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถตรวจสอบได้นะครับในส่วนของ สิทธิประโยชน์นะครับเพื่อนๆดึงขึ้นไปดูก็ได้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูในหัวข้อนี้นะครับสิทธิประโยชน์เขาจ่ายปันผลเท่าไหร่นะครับจ่ายปันผลร้อยละห้าสิบจริงไหมตามที่นโยบายประกาศไว้นะครับถ้าทำได้ก็แสดงว่าผู้บริหารเนี่ย พูดได้ทำได้นะครับมีสัจจะนะครับมีความน่าเชื่อถืออย่างนี้นะครับ ส่วนการจ่ายปันผลปีละกี่ครั้งนั้นก็อันนั้นก็พวกเราก็แค่เป็นตัวประกอบเสริมในการพิจารณาเอาสองครั้งมาบวกรวมกันอย่างนี้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิทั้งปีไหมนะครับในรอบปีบัญชีนั้นๆนะครับถ้าผู้บริหารนะครับจ่ายปันผลไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบก็คือร้อยละห้าสิบขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าผู้บริหารนะครับมีสัจจะนะครับอยู่ฝ่ายเดียวกับนักลงทุนมีความน่าเชื่อถือแต่ถ้าผู้บริหารทำบริษัทให้ขาดทุนแล้วก็ไม่จ่ายปันผลนะครับจากกำไรสะสมผู้บริหารใช้ไม่ได้นะครับเป็นผู้บริหารที่ ขาดสัจจะนะครับคนที่ โกหกเนี่ยนะครับความชั่วอย่างอื่นที่ไม่กล้าทำเนี่ยไม่มีนะครับอันนี้เรามาดูในส่วนของหุ้น DRT กันนะครับทุนจดทะเบียนแปดร้อยห้าสิบห้าล้านทุนชำระก็เต็มบริบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็หายกังวลได้นะครับในส่วนของการที่เราไม่ต้องมาภาวะพะวงเรื่องของการเป็นหนี้บริษัทในกรณีที่บริษัทนะครับทุนชำระแล้วยังไม่ครบนะครับเออ อันนี้เราจะไปดูในส่วนของ หุ้นตัวนี้นะครับว่าลักษณะธุรกิจโดยย่อเป็นยังไงผลิตภัณฑ์ตราเพชรนะครับ เขาเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์หลังคาแผ่นผนังและฝ้าไม้สังเคราะห์นะครับไม้สังเคราะห์รวมทั้งสินค้าประกอบการติดตั้งหลังคาสินค้าโครงสร้างของบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับภายใต้เครื่องหมายการค้าตราเพชรนะครับตราหลังคาตราดามัสตราเจรไนอย่างเงี้ยนะครับ Market Cap ก็ เล็กกลางๆนะครับ กลางบ้างเล็กบ้างนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับมุมมองของ เพื่อนๆนักลงทุนนะครับถ้าเป็นสากลก็หมื่นกว่าล้านลงมานี่ก็เป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับแต่สำหรับผมนะครับถ้าเป็นตลาดหุ้นไทยนะครับ สองพัน ล้าน สามพัน ล้านขึ้นไปนี่ก็เป็น Market ขนาดกลางนะครับไปจนถึงหมื่นล้านอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นขนาดกลางนะครับ middle middle cap แต่ถ้า สองพัน ล้านลงมาก็ถือว่าเป็นขนาดเล็กขนาดจิ๋วนะครับ small cap อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสากลก็ ห้าหมื่น ล้านขึ้นไปก็เป็นอ่าเป็น large market cap ก็ขนาดใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็น หนึ่งหมื่น ล้านถึง สี่หมื่น ล้านอย่างเงี้ยเป็นขนาดกลางนะครับแต่ถ้า หนึ่งหมื่น ล้านลงมาเป็นขนาดเล็กนะครับอันนี้คืออยู่ที่มุมมองนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นไทยเรามันจิ๋ว จิ๋วยังไงครับก็นะครับหุ้น Apple ตัวเดียวก็นะครับ Market Cap ก็ใหญ่กว่าตลาดหุ้นไทยทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ถือว่าก็โคตรง่ายๆก็คือตลาดหุ้นไทยเรามีหุ้นกี่ตัวนะครับ ก็ Market Cap นะครับมูลค่าตลาดก็ยังนะครับต่ำกว่าหรือน้อยกว่านะครับหุ้น Apple ตัวเดียวอย่างเงี้ยเราก็รู้ละว่ามันจิ๋วขนาดไหนฉะนั้นเราจัดนะครับเรื่องของอ่า Market Cap เนี่ยเราเอาแบบบ้านเรานะครับก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านว่าจะให้เกิดประโยชน์กับการลงทุนของตนเองนะครับเอาเป็นมาตรฐานสากลไปเลยก็มันมีก็มีมาตรฐานดีนะครับ อันนี้ในความเห็นส่วนตัวนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมนะครับในส่วนของการเข้ามาจดทะเบียนเนี่ยนะครับ ในตลาดหลักทรัพย์ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถ้า ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปี หกแปด เนี่ยก็จะครบ ยี่สิบ ปีนะครับ อาจารย์นะครับดร.นิเวศก็บอกว่าเออมีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันที่ดีนะครับเฉพาะนะครับหุ้นที่มีงบการเงินแข็งแกร่งเท่านั้นนะครับหุ้นที่งบการเงินแย่ๆเนี่ยไม่ถือว่ามีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาเป็น สามสิบสี่สิบ ปีแต่ว่างบการเงินแย่อย่างเงี้ยนะครับมีหลายตัวนะครับในตลาดหลักทรัพย์ไทยเรา นะครับอ่า อันนี้ก็ย่ออักษรย่อให้อย่างเช่นนะหุ้นที่มีตัว P อย่างเงี้ยนะครับออยู่มา สามสิบสี่สิบ ปีนะครับแต่ว่างบการเงินแย่มากไม่เคยจ่ายปันผลเลยอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็ไม่ได้มีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันอันนี้เพื่อนๆไปพิจารณาตัดสินใจด้วยตนเองนะครับในส่วนของราคา ไอ พี โอ เห็นไหมครับห้าบาทนะครับแตกมาเหลือหนึ่งบาทนะครับ ฉะนั้น นะครับราคาพาหนึ่งบาทเนี่ยต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดหก นะครับฉะนั้นนะราคานะครับเติบโตนะครับในส่วนของ ไอ พี โอ ถือว่ามีการเติบโตมากๆเลยนะครับเติบโตจากราคา ไอ พี โอ นะครับอันนี้ถือว่าผู้บริหารเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมอยู่นะครับผ่านเกณฑ์นะครับอันนี้ในส่วนของ ผู้ถือหุ้นเพื่อนๆลองดูนะครับก็จะมีบริษัทนะครับ ไมเรด วัสดุจำกัดอันนี้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมี เซียนหุ้น วี ไอ เข้ามาซื้อถือลงทุนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นผู้บริหารนะครับเป็นผู้คณะกรรมการเป็นผู้บริหารอย่างเงี้ยนะครับก็มาซื้อถือลงทุนในหุ้นนะเพื่อนๆจำนามสกุลนะครับสุดบรรทัดศรีวิ วิกรมอย่างเงี้ยนะครับ ประทีปัสเสนอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะครับว่าพูด พูดถึงหุ้นใหญ่กับคณะกรรมการมีใครบ้างเห็นไหมครับ นายประกิตนะคุณประกิตนะครับปฏิประเสนเป็นประธานกรรมการอย่างเงี้ยนะครับคุณสาธิตอย่างเงี้ยสุดบรรทัดเห็นไหมครับอันเนี้ยเพื่อนๆก็ดูนะครับว่าอ๋อนามสกุลที่เป็นผู้ถือหุ้นอยู่นะครับอ่าเป็นคณะกรรมการด้วยนะครับอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับการจ่ายปันผลปีละสองครั้งเห็นไหมครับปีหกสาม หกสี่อย่างเงี้ยนะครับหกห้า หกหก หกเจ็ดนะครับอันนี้ปีหกแปดนะครับจ่ายไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับอันนี้คือการจ่ายปันผลของหุ้นตัวนี้นะครับในส่วนของ ในส่วนของ หุ้นตัวนี้นะครับเราไปดูในส่วนของงบดุลตรวจสุขภาพกันก่อนนะครับว่าหุ้นตัวนี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างนะครับเราดูอัตราส่วนสภาพคล่องทางการเงินเราร้องขอต้องการนะครับ มากกว่า หรือเท่ากับสองขึ้นไปนะครับ ซี อาร์ หรือสภาพคล่องทางการเงินนะครับปีหกหกอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด อยู่เลยปีหกเจ็ด หนึ่งจุดห้า นะครับ คิว หนึ่ง นะครับเมื่อเทียบกันแล้วนะครับปีหกแปด คิว หนึ่ง เนี่ยนะครับสภาพคล่องเหลือแค่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ อันนี้นะครับน้อยไปอยู่นะครับก็ถือว่าอันเนี้ยเพื่อนๆจะต้องไปดูตัวช่วยว่ามีเจ้าหนี้การค้าเยอะพอที่จะให้นะครับเกิน หนึ่งจุดห้า หรือใกล้เคียงสองขึ้นไปไหมนะครับอ่าคราวนี้ดูหนี้สินหนี้สินต่ำกว่าหนึ่งอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่สภาพคล่องเนี่ยต่ำไปนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เนี่ยเอาตัวรอดไปในแต่ละปีได้อยู่นะครับคราวนี้เราต้องดูเรื่องของเจ้าหนี้การค้าช่วยนะครับส่วนของวงจรเงินสดนะครับเงินไหลเข้าบริษัทเนี่ยใช้ระยะเวลา เดือนนะครับเดือนเศษเดือนครึ่งอย่างนี้นะครับสี่สิบห้าวันก็เดือนครึ่งนะครับสี่สิบเจ็ดวันอย่างเงี้ยนะครับแต่เงินไหลออกจากบริษัทเนี่ยประมาณครึ่งเดือนนะครับครึ่งเดือนนิดๆนะครับเงินไหลออกจากบริษัทอันนี้ก็คือถ้าถ้ากลับข้างกันนะครับ เงินไหลเข้าบริษัทนะครับ ก่อนนะครับก่อนที่จะไหลออกจากบริษัทเนี่ยมันจะยอดเยี่ยมมากนะครับอันนี้ตรงกันข้ามกันอันนี้ก็เป็นความน่าเป็นห่วงอยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของ ในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับ กิจกรรมการดำเนินงาน ทำธุรกิจแล้วมีรายได้เข้าบริษัทไหมเพื่อนๆดูตรงนี้ ถ้าเป็นบวกอย่างเงี้ยนะครับไม่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าเนี่ยถือว่าดีนะครับแต่เพื่อนๆดูว่ามันมันเติบโตไหมดูจากตรงนี้ก็ไม่โตนะครับแต่ว่าโอเคอยู่นะครับมีเป็นบวกตลอดนะครับในส่วนของกิจกรรมการลงทุนนะครับถ้าเป็นลบเนี่ยดีแต่ต้องไม่ลบเยอะนะครับ ถ้าเป็นลบนะครับอย่างเราดูว่า นะครับตรงเนี้ยนะครับเป็นลบเยอะไหมนะครับเราก็ต้องดูว่ามันหารายได้ได้มากไหมนะครับในส่วนของกิจกรรมการลงทุนไปเท่านี้นะครับรายได้ที่เข้ามาเท่านี้อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ต้องตรวจสอบดูนะครับอย่าลืมนะครับไปอ่านรายงานประจำปีเพิ่มเติมนะครับในส่วนของกิจกรรมการจัดหาเงินถ้าเป็นลบดีนะครับก็คือเรื่องของการใช้หนี้และก็การจ่ายปันผลนะครับ เอออันนี้ก็เป็นในส่วนของ งบกระแสเงินสดนะครับในส่วนของ วงจรเงินสดนะครับเราดูไปแล้วนะครับเรามาดูเจ้าหนี้การค้าบ้างนะครับเจ้าหนี้การค้านะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับบรรทัดนี้เห็นนะครับปีล่าสุดอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน หนี้สินหมุนเวียนอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านนะครับเราเอาไปหักออกก็จะเหลือนะครับหนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยอยู่ที่เก้าร้อยล้านนะครับเก้าร้อยล้าน นะครับอันนี้เราดูในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับสินทรัพย์หมุนเวียนตรงนี้นะครับสินครับสินทรัพย์หมุนเวียน ถ้านะครับเราดูสินทรัพย์หมุนเวียนเมื่อเทียบกับหนี้ที่ต้องชำระภายในรอบปีบัญชีเนี่ยเก้าร้อยล้านนะครับเอาอยู่ไหมนะครับเราก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับตั้งหารด้วยเก้าร้อยนะครับเราก็จะทราบว่า ซี อาร์ นะครับ ที่เราร้องขอนะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ อ่า หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เท่านะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เท่า หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เท่าก็ถือว่าอ่ามากขึ้นนะครับจากจากจาก หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับที่เราคำนวณได้นะครับถือว่ามีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ในส่วนของ งบนะครับการเงินของบริษัท DRT นะครับในส่วนของงบการเงินห้าปีนะครับเพื่อนๆก็ดูว่าเขามีรายได้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในส่วนของรายได้นะครับรายได้เนี่ยนะครับ สี่พันแปดร้อย ห้าพันสองร้อย ห้าพันหกร้อย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับปีหกเจ็ดนะครับในส่วนของปีหกเจ็ดนั้นนะครับ drop ลงจากปีหกหกนะครับประมาณหกร้อยล้านนะครับอันนี้ปีหกแปด คิว หนึ่ง นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านนะครับในส่วนของ รายได้นะครับในตรงนี้นะครับอันนี้ก็ต้องดูกันถึง คิว หนึ่ง ถึง คิว สี่ นะครับ คิว หนึ่ง ถึง คิว สี่ อ่า เราก็ นำมาประกอบการตัดสินใจนะครับในส่วนของกำไรสุทธินะครับจากห้าร้อยแปดสิบห้าล้านเป็นหกร้อยล้านนะครับ ยังไม่หลุดห้าร้อยล้านนะครับก็ต้องดูว่าปีนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับรายได้ค่อนข้างจะเสถียรนะครับค่อนข้างจะเสถียรอยู่ กำไรสุทธินะครับโอเคนะครับในส่วนของ ในส่วนของ นะครับในส่วนของ อาร์ โอ อี นะครับ การสร้างผลตอบแทนของ ผู้บริหารที่ทำให้เกิดขึ้นกับนักลงทุนหรือผู้ถือหุ้นนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของ อาร์ โอ อี เนี่ยนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ถ้าเฉลี่ยห้าปีก็เกินยี่สิบเท่าอยู่นะครับก็จะมี drop ลงในสองปีท้ายเนี่ยนะครับต่ำกว่ายี่สิบเท่านะครับ อันนี้เราต้องดูถึง คิว สี่ ด้วยกันนะครับมาประกอบการตัดสินใจนะครับในส่วนของการสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นแล้วการมีน้ำใจความมีน้ำใจเป็นยังไงบ้างนะครับจ่ายปันผลเป็นยังไงนะครับถ้าเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถือว่าโอเคนะครับตัวนี้เกินนะครับในส่วนของมูลค่า นะครับ ราคาเมื่อเทียบกับมูลค่าทางบัญชีหรือ book value นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับปัจจุบันนะครับแล้วคราวนี้เราดูจากตรงนี้นะครับถ้าเป็นหุ้นเติบโตไม่ควรจะเกิน สองจุดห้า นะครับแต่ตัวนี้เรามองว่าไม่ใช่หุ้นเติบโตนะครับอันนี้ในส่วนของ พี อี นะครับเฉลี่ยสามปีไม่ควรเกินสิบห้าเท่านะครับตัวนี้ไม่เกินนะครับปีล่าสุดไม่ควรเกินยี่สิบเท่าตัวนี้ก็ไม่เกินนะครับก็การนำเสนอและให้เพื่อนๆพิจารณาเนี่ยครับก็ถือว่าหุ้นตัวนี้นะครับก็ drop ลงมาบ้างนะครับแต่ว่ามันมีความน่ารักอยู่หลายๆประการนะครับในส่วนของ การจ่ายปันผลนะครับอย่างปีละสองครั้งอย่างเงี้ยเราตรวจสอบอย่างนี้นะครับว่าเขาจ่ายปันผลเนี่ยตั้งแต่ปีหกสาม หกสี่มานะครับอย่างเขาจ่ายปันผลเนี่ยก็ประมาณสี่สิบสี่สตางค์ต่อหุ้นอย่างถ้าเราดูในส่วนของงบการเงินห้าปีนะครับถามว่าเขาจ่ายปันผลเนี่ยนะครับ ถึงร้อยละห้าสิบของกำไรสุทธิหรือไม่นะครับอย่างสี่สิบสี่ สี่สิบสี่สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ศูนย์จุดสี่สี่ อย่างนี้นะครับ เออ เพื่อนๆลองดูว่าเกินไหมเกินห้าสิบไหมนะครับถ้าสามสิบสี่อย่างเงี้ยนะครับก็คือห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็เกินนะครับอันนี้ก็เกินนะครับอันนี้ก็เกินอย่างเงี้ยอันนี้ก็ปีที่ผ่านมาก็เกินนะครับปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมานี่ห้าสิบสองสตางค์นะครับห้าสิบสองสตางค์ต่อหุ้นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการจ่ายปันผลนะครับก็ถือว่าผู้บริหารเนี่ยมีเครดิตมีความน่าเชื่อถืออยู่นะครับพูดได้ทำได้พูดจริงทำจริงก็หวังว่า นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับให้นำไปพิจารณาตัดสินใจด้วยตนเองให้ดีอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้เพื่อนๆนะครับได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆและสบายใจขอบคุณครับ